ครับ ภารกิจตอนเช้ามื้อนี้ก็คือค้างหม้อข้าวไว้เนาะครับ เตาแก๊สมื้อนี้ ค้างเตาแก๊สไว้แล้ว จักหน่อยกลับมาเบิ่งภารกิจมื้อนี้ก็สิพาไปเลาะหาเห็ดอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ หาเห็ดตามเคย ครับ ก็สิมีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าครับ ตัวเด็ดก็สิได้อยู่สามหางเนาะ ได้จากพ่อใหญ่ส้มบ้านดงตาว ครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปเลาะเห็ดเนาะ เดี๋ยวสิเอาตัวเด็ดมาฝากคือเก่าครับ มื้อนี้ได้ตัวเด็ดนำพ่อใหญ่ส้ม ครับ มื้อนี้ว่าสิมีบ่มื้อนี้เนาะ สิมีบ่มื้อนี้ สิพาไปหาอีก ตื่นแต่เช้าได้ก็ไปหาเห็ดคือเก่าครับ มาหม่องเก่านี่ละ บัดเทื่อมีเนาะครับเนาะ คันคนบ่มาเอาก่อน ลงค้อยลงโศกลงหอมมาหม่องเก่านี่ละครับ มีบ่หม่องปกไว้อยู่ไสน้อเมื่อวานนี่ ครับ บางเทื่อบางทีดอกใหญ่ขึ้นมาเนาะ เฮาบ่ปกบางเทื่อมันก็หาเห็นเนาะ โอ้ย ทันได้ใหญ่อยู่ครับ หม่องปกไว้ทันได้ใหญ่ คันเฮาปกมันจั่งซี้ล่ะ คันเฮามาเห็นโลดไคอยู่ ครับ หาเห็ด บัดเทื่อเห็ดละโงกออกอีกเนาะ เทื่อเห็ดละโงกออกอีก หมู่ใหญ่ก็หาไปเรื่อยครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิเขาพาเข้าป่าอีกเทื่อนึงครับ ลงมาค้อยแล้วพาเข้าป่าอีกเทื่อนึง โอ้ อันนี้เป็นเสี้ยเห็ดไข่เนาะครับนี่เนาะ นี่เห็ดไข่ครับ คนมาเห็นก็ติ มันต้องปกไว้เนาะครับเนาะ ผู้ใดมาก็ต้องปก ย้านหมู่เห็นคือว่า <laughs> ผู้ใดมาก็มาหาแต่หม่องเก่ากันเนาะครับเนาะ ผู้มาก่อนเห็นดอกน้อยก็ต้องปก บ่ว่าผู้ใดครับ ครับ เลาะนี้เป็นเห็ดไข่ออกเนาะครับ พาท่านผู้ชมเลาะไปอีก ครับ อันนี้เป็นหน้าผาป่าไหลเนาะครับ ป่าไหลสายนี่ เป็นหน้าผา หาหม่องขึ้นบ่ได้ละบัด ปีนขึ้นนำหน้าผาเนาะครับ ครับ แถวนี้ก็เห็นไข่เห็ดละโงกแล้วครับ ไข่หนึ่งครับ แต่ว่าหม่องนี้มันออกได้หลายก็บ่ทันได้ขึ้นเนาะ บ่แน่คือกันครับ มื้ออื่นมื้อฮือก็อาจสิขึ้นเนาะ นี่ครับ ไข่เห็ดละโงกเนาะ ไข่เห็ดละโงก โอ้ เห็ดไข่ เห็ดไข่กันบ่ปกหัวละ เอาไว้นี่เนาะ บ่ทันได้ใหญ่ ผู้ใดมาก็ให้เขาเจ้าเอาโลด พาไปเบิ่งพู้นในป่าครับ บ่เทื่อมีเห็ดละโงกป่านนี้เนาะ ครับเดี๋ยวไปไก่ของติแมนเนาะครับเนาะเห็ดละโงก โพ้นครับที่ทางผมเนาะไก่พาท่านผู้ชมไปชม โอ้เห็ดละโงกเหลืองครับ ได้การครับได้การ พอดีปิ้งตำแก้ว โอ้ หลายดอกอยู่ครับหลายดอกอยู่ หลายดอกอยู่ครับ นี่ครับ ยุ่งกับพ่อยุ่งเนาะครับเนาะ บ่เคยนั่งปาดขาเทียครับเก็บได้ถ้าไปปาดอยู่ ขั้วรถเนาะ บางคนเขาเจ้าเฮ็ด ปาดขาพร้อม เฮ็ดก็บ่ปาด เฝ้าไปหาหม่องใหม่เนาะครับเนาะพอดีปิ้งใส่แก้วตำแก้ว ให้อาจารย์ตอนเพลเนาะ เมื่อวานก็ปิ้งเห็ด กอครับเมื่อวานนี่ ปิ้งเห็ดกอใส่ ตอนเพลเพิ่นเมื่อวานเนาะเพิ่นสันเพล ปิ้งเห็ดกอแล้วก็ตำแจ่วไหมครับ เมื่อนี้ก็ โอ้มีหอดหู หยัง ขนาดคนมาเลาะอยู่เด้ครับเมื่อวานนี่ คนมาเลาะ ครับเมื่อนี้ที่พาหาเลาะไปอีกเนาะว่าเทียได้ตื่มกันเนาะ ครับที่พาท่านผู้ชมไปเบิ่งกล้วยเคียหนึ่งเนาะ อาจารย์ว่ามันสุกคาเคียตียังบ่คือกระลอกกินบัดกระบ่จักเนาะ ครับโอ้เลาะหน้าผาพุ่นละ ครับก็ตีเอาตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะครับเนาะ ตัวเด็ดก็ของพญายส้ม เมื่อนี้ได้นำพญายส้มดงเตาเนาะ พาท่านผู้ชมมา ต้นไม้ ต้นหยังก็ครับคืองามเถอะนี่ เศรษฐีที่คือว่างได้ก็ มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีดอกคือบ่บานเนาะพูนโกงไปงามเนาะครับ เป็นหมาก ครับต้นไทรของ แม่เทพเพิ่นมาขอตัวโชคลาภอยู่นี่เนาะ พาท่านผู้ชมลงเหวลงภูลงผาเนาะครับ นี่บ่น้อยๆนี่บ่ โอ้ วานบ่มีเขี้ยกล้วยอยู่แถวนี้ นกตัวบอกเลขเนาะครับ นี่ครับเขี้ยกล้วยสุกคาเขี้ยกระลอกกระแตมากินหมดเนาะครับ กระแตกระลอกกิน ครับทั้งไตมีแต่ไม้ไล่เนาะครับผู้ใดอยากไม้ไล่ก็มาเก็บครับ ครับเปียวกล้วย มาจากหน้าผาบางหันเนาะครับเนาะ เขาก็ใกล้สุกแล้วหนึ่ง พาท่านผู้ชมส้มตัวเด็ดเนาะ ขี้เกียจมาบอกเนาะครับเนาะ ขี้เกียจ แม่นแน่ๆละเอาเลยที่ว่าเด้เนาะ แอดเขียนไว้นี่บ่อันตะพูนเลยมาเปิดลงว่าติไทย นี่เขียนตัวเด็ดของพ่อใหญ่ส้มไว้ว่าเตียนให้ ท่านผู้ชมส้มอาจารย์เลยบอกไปตัดกล้วยห้องก็ขึ้นมาเนาะ เกี่ยมตัวนี้ก็เลยลงมาบอกเนาะครับ เน้นเลยที่ว่าเด็ดเนาะแม่นคักละอยู่นานี่ที่ว่าเนาะ ครับไปแล้ว ทายไก่บันไดก็ยังบ่หนีเนาะครับ คือบ่เพิ่นสิให้โชคเฮาบ่ครับ สามตัวคือ สามตัวเนาะครับ176 671เนาะครับเนาะ07ครับภายในสาม หางนี่ก็มาลุ้นน้ำกันเนาะ พ่อใหญ่ส้มเพิ่นพ่อใหญ่ส้มดวงตาวเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่ส้มดวงตาว ครับเพิ่นได้มาเนาะครับเนาะ เพิ่นเคยเข้าสุงวดสุงวดเพิ่นว่าสิเนาะ ก็เลยได้โทรไปถามอีก บาดนี้ พอดีเอาพื้อไว้ว่าติไทย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะอาจารย์เลยว่าให้ไปตัดกล้วยอยู่หน้าผาขึ้นมา ครับพอดีมาฮอดแล้วก็ มีขี้เกียจตัวหนึ่งมาแมบอยู่นี่เนาะ นี่ครับคุณปกติขี้เกียจมันสิย้านคนครับ จุกแกเนาะครับปกติที่แล่นหนีเนาะครับคนมาใกล้ ที่บายเบิ่งที่หนีบ่เนาะ ยังบ่หนีโอ้ไปแล้วไปแล้วเต้นขึ้นแอดแล้ว <laughs> พี่ทั้งหัวพี่วัดนี่ <laughs> ครับอย่าลืมเด้อครับเด้อ ตัวโชคลาภเนาะ เพิ่นที่มาให้ตัวโชคลาภอีหลีบ่ เพิ่นมาแหม่ไปแลดอยู่นี่เนาะเบิ่งหันเนาะ ครับเน้นออกหนักเด้อครับเด้อบางเที่ยบางที่มันเป็นโชคใหญ่ให้เฮาเนาะ เพราะว่าเปิดไว้ก็บ่ทันได้ถ่ายท่านผู้ชมส้ม ก็ลงไปตัดเอากล้วยเขี้ยนึงอยู่ในใต้หน้าผาฝากต้นไส้ลงไปเนาะ ขึ้นมาให้อาจารย์ละบาดนี้กลับขึ้นมา แล้วก็เห็นแต่ทุกแก่ขี้เกียจนี่ล่ะ จิ้งจกเนาะครับจิ้งจก เป็นจิ้งจกแล้วก็ แม่ไปแลดอยู่หม่องนาแอดเขียนไว้เนาะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับเด้อถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปส่องสังวาลงานปั้นขอฝากในช่องนี้เด้อครับเด้อ ขอฝากในช่อง YouTube ส่องสังวาลงานปั้น คือสรรหาสิ่งต่างๆให้ท่านผู้ชม มาเบิ่งน้ำกันมาลุ้นน้ำกันเนาะเป็นตัวเด็ดเนาะ ก็เป็นการเป็นงานเนาะครับเนาะเป็นการเป็นงาน งานใดแน่สิ่งใดแน่ที่ปั้นไว้ที่พา ท่านผู้ชมไปชมอีกแป๊บเดียวเนาะครับเนาะว่า ปั้นพระพุทธเจ้าน้อยฮอดใสแล้วเนาะ นี่ครับร้านด้านหลังเนาะ เบิ่งด้านข้างครับ นิ้วมือเพิ่นก็เฮ็ดให้เนาะครับเมื่อวานนี่ข้างซ้ายนี่เนาะ ข้างซ้าย ครับส้มมีไก่เนาะ ครับมื้อนี้ก็ตัวเด็ดน้ำพญส้มมาฝากเนาะท่านผู้ชมไปลุ้นน้ำกัน ครับจะพาท่านผู้ชมส้มโดยรอบไปน้ำกันฮอดพูนแล้วพญานาคใหญ่เนาะ คืออาจารย์เพิ่นทาสีแผงหลังเมื่อวานนี้ ก็ทาเข้าๆไว้เนาะ เพิ่นสิแต่ง ครับพาโดยรอบส้มโดยรอบกันครับ เพิ่นสิแต่งสีแล้วก็แอดก็จังไปเก็บอีกทีหลังเนาะ พระเวสสุวรรณเนาะ3 เมตร 30ช่วงเพิ่นเอามาพอดีตรงเป๊ะเลยเนาะครับกับ30เนาะ ช่วงเพิ่นเอามาเนาะ คืองวดนี้เพิ่นอยากได้พระพุทธเจ้าน้อยความสูง2 เมตรไกลก็2 เมตรความสูงเนาะก็บ่แน่เนาะครับเนาะ ก็บ่แน่เพิ่มอีกตัวนึงก็ได้ครับ ก็บ่แน่เนาะ เป็น20ครับอย่าง ไกลก็2 เมตรทั้งสองเนาะ ครับหลวงปู่เทพโลกอุดรเนาะครับ พายางเร็วสักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นกำลังติเหรียญสีระบายสีเนาะ แอดมาปั้นไว้ให้ แล้วแอดก็ติแต่งหน้าแต่งแควปากเพดานให้เพิ่นอีกทีหนึงเนาะ ช่วงนี้ก็เป็น แผงหลังสีส้มเนาะครับแต่ว่าที่เป็นปลายสีทอง ปลายสีทองแกมเนาะแอดก็ติมาผิวมาเพ่นให้ปลายสีทอง ครับทางนี้ก็แอดปั้นไว้องค์ใหญ่3องค์เนาะ พระเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องกับพระมหาจักรพรรดินี่ก็จังเพิ่นจังเอามาเนาะ พอดีปั้น3องค์ใหญ่ๆแล้วก็ได้ปั้นพญานาค ก็ได้ลงไปปั้นถ้ำอยู่วัดป่าด้านไม่อ่านบ้าน น้อยนาดูนเนาะ ก็ได้ย้ายไป โอ้ยย้ายไปน้องคำมาก็จัง ย้ายกลับ ไปเฮ็ดอยู่ดงสมบูรณ์อีกเนาะทางอำเภอทากันโทยังได้ย้ายกลับมาสามไส้ มาวัดพรเจริญแล้วมาคำเลาะก็จังได้ขึ้นมานี่อีกทีหนึงเนาะ แล้วนี่ครับแล้วไก่ก็สิได้ไปพุ่นละครับ บ้านดงสมบูรณ์อีกเนาะไปอยู่พุ่นเป็นปีเนาะ ปี68จังสิได้ย้ายกลับมาสามไส้อีกเทื่อสองครับ ครับอย่าลืมเด้อครับเด้อ ตัวแอดบอกเนาะอยู่ใน สมุดที่เขียนไว้นะเนาะครับเนาะขอให้โชคๆมันๆนะครับเด้อสวัสดีครับ